สวัสดีท่านผู้ชมท่านและก็แฟนๆชาว HERO VERSE ทุกคนกันด้วยนะครับ แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงตัวอย่างหนังที่แฟนๆฮีโร่ก็ต่างรอคอยเรียกร้องให้ทางค่ายเนี่ยรีบๆปล่อยมาสักทีเถอะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันก็มีทั้งรูปหลุดจากกองถ่าย แล้วก็เรื่องการโปรโมทจากของเล่นที่เรียกได้ว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยแฟนๆให้มีความอยากดูหนังเรื่องนี้เร็วขึ้น และเมื่อเสียงเรียกร้องของแฟนๆเกี่ยวกับตัวอย่างหนัง Spider-Man ไม่มีทางกลับบ้าน No Way Home โซนี่ก็เลยคงทนเสียงเรียกร้องไม่ได้นะครับก็เลยทำการจัดไปปล่อยตัวอย่างของ Venom สอง Let There Be a Carnage ออกมาแทน Spider-Man No Way Home ประชดกันชัดๆ ซึ่งภายในตัวอย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะให้พูดตามตรงเรื่องราวที่มันนำเสนอออกมาก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับตัวอย่างแรกเลยนะเพียงแค่ว่าจะมีการเพิ่มเรื่องราวของ Carnage เข้ามา แล้วก็เคมีของสองสามีภรรยาเวนอมเอที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังแพ้ท้องและก็มีความเหวี่ยงสุดๆไม่ว่าจะเจออะไรก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็หิวไปหมดเลยดังนั้นแล้วภายในวันนี้ผมจึงอยากจะหยิบยกเอาเรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสองสามีภรรยามาพูดนะ แต่ว่าเราจะถือโอกาสนี้มาพูดถึงเหล่าบรรดาร่าง host ในจักรวาล comic ของตัวละคร Carnage นะว่าเขามีใครกันบ้างไม่ว่าจะเป็นคนที่ทั้งขัดขืนและก็สมยอมในการประสานร่างเข้ากับซิมบิโอโรคจิตฆาตกรตัวนี้ โดยสำหรับร่าง host คนแรกของตัว Carnage และก็เรียกได้ว่าเป็นร่าง host ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเขาเลยนั่นก็คือตัวคีตัสคาซาดี้ตัวเขาเป็นทั้ง host คนแรกแล้วก็เป็นตัวละครที่มอบความบ้าคลั่งให้กับ Carnage เพราะว่าบุคลิกภาพอันบิดเบี้ยวแล้วก็ความเป็นฆาตกรโรคจิตของตัวคีตัสนี่แหละมันก็ส่งผลไปยังตัว Carnage ทำให้ Carnage เนี่ยกลายเป็นซิมบิโอตฆาตกรโรคจิตไปโดยปริยายเพราะว่าอย่างที่เราก็น่าจะทราบกันดีว่าซิมบิโอตก็มีความสามารถในการคัดลอกบุคลิกของ host คนแรกให้มันส่งต่อไปยัง host คนต่อๆไปดังนั้นแล้วด้วยความที่ว่าตัวคีตัสเป็นร่าง host คนแรกของ Carnage มันจึงทำให้บุคลิกภาพของตัวเขาติดตัว Carnage มานับตั้งแต่นั้น ส่วนเรื่องราวการพบเจอกันของทั้งสองตัวละครผมก็ขอไม่พูดถึงอะไรมากนะเนื่องจากที่ว่าผมเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปต้นกำเนิดเดอะซีรีส์ซิมบิโอทั้ง ยี่สิบแปด ตัว หากใครสนใจก็สามารถกดปุ่มตัว i ด้านบนเพื่อไปรับชมคลิปดังกล่าวได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีเลยก็คือควรจะดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะ และนอกจากเป็น host คนแรกให้กับ Carnage แล้วตัวคีตัสคาซาดี้นี่แหละก็เป็นร่าง host ที่ตัว Carnage โปรดปรานมากที่สุดเลยดังนั้นแล้วจึงทำให้หลายต่อหลายครั้งที่ Carnage ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสไปประสานร่างกับตัวละครตัวอื่นในจักรวาลมาเวลในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องหาทางโคจรกลับมาประสานร่างกับตัวคีตัสคาซาดี้เนื่องจากที่ว่าร่าง host คนอื่นเข้ากับเขาไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะให้พูดตรงๆเลยก็คือร่าง host คนอื่นโรคจิตไม่เท่าตัวคีตัสนั่นแหละครับ สอง เบนไลรี่หนึ่งในร่างโคลนของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ในครั้งหนึ่งมันจะมีเหตุการณ์ที่เบนแล้วก็ปีเตอร์ต้องร่วมมือกันในการรับมือกับ Carnage แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆ Carnage ก็ได้ทำการกระโจนออกจากร่าง host ของมันในตอนนั้นแล้วก็มาผสานร่างเข้ากับตัวเบนจนกลายเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าสไปเดอร์คาร์เนจ แม้ว่าเบนจะพยายามควบคุมจิตใจแล้วก็ขัดขืนการควบคุมร่างของ Carnage แต่ทว่าเขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความบ้าคลั่งของตัว Carnage อยู่ดีมันก็เลยส่งผลให้ตัวสไปเดอร์ Carnage ออกอาละวาดไปทั่วเมืองและปีเตอร์ของเราก็ไม่สามารถหยุดยั้งความบ้าคลั่งของมันได้ ก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดแล้วตัวเบนก็ต้องพยายามแบกสังขารของตัวเองเดินทางกลับไปหาตัวคีตัสเพื่อถามหาสูตรเคล็ดลับในการควบคุมความบ้าคลั่งของ Carnage ซึ่งความลับหรือเคล็ดลับในการควบคุมตัว Carnage ที่คีตัสได้บอกกับเบนมันก็ง่ายมากเลยครับการที่นายจะควบคุม Carnage ได้มันง่ายมากเลยนายก็คือไม่ต้องควบคุมมันยังไงล่ะปล่อยไปตามความบ้าคลั่งเลย my friend เป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับเนื่องจากที่ว่า Carnage เป็นซิมบิโอตที่จะมีอิทธิพลต่อผู้ใช้เป็นอย่างมากดังนั้นแล้ววิธีการเดียวที่จะควบคุมมันได้เลยก็คือการไม่ต้องคุมแล้วหลังจากนั้นตัว Carnage ก็ได้ทำการออกมาจากร่างของเบนแล้วก็กลับไปสู่ตัวคีตาพร้อมกับแหกคุกออกมาแต่เป็นการแหกออกมาแบบแหกออกมาภายหลังนะ ซึ่งนอกจากเรื่องราวในจักรวาล comic แล้วในแอนิเมชันของ Spider-Man ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตัวเบนไลรี่ก็ได้เคยถูก Carnage เข้าควบคุมร่างอีกเช่นกัน สาม ดรคาร์มาลัสบุคคลที่ถูกตัววิสาและก็ตัวยูลิซิสคอลจับ Carnage ผสานร่างเพื่อหาวิธีการควบคุมมันกับจุดประสงค์ที่เหมือนกับเหล่าบรรดาคนที่ได้รับซิมบิโอตไปเลยก็คือการเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นอาวุธที่ควบคุมได้แต่ทว่าตัวดรมาลัสที่ได้ทำการผสานร่างเข้ากับตัว Carnage ก็ไม่สามารถควบคุมความบ้าคลั่งของ Carnage ได้ก็เลยทำให้บุคลิกภาพของเขาถูกกลืนกินและกลายเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าซูพีเรียคาเนจ Carnage ที่มีความโหดเหี้ยมแล้วก็ร้ายยิ่งกว่า Carnage ในตอนที่อยู่กับคีตัสที่ถึงแม้ว่าตัววิสาดยูลิซิสคอลและก็ตัวซูพีเรียสไปเดอร์แมนที่ไม่ลงรอยกันพวกเขาก็ต้องมาร่วมมือกันในการจัดการกับซูพีเรียคาเนจแม้ว่าพวกเขาทั้งสามคนจะร่วมมือกันแต่ว่าการจะจัดการกับตัวซูพีเรียคาเนจมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นแล้วกว่าที่พวกเขาจะสามารถจัดการกับซูพีเรียคาเนจได้มันก็ต้องแลกมากับชีวิตของเหล่าประชากรบริเวณโดยรอบและความเสียหายภายในเมือง สี่ The Wizard ต่อจากข้อก่อนหน้านี้เลยในช่วงที่วิซาร์ดยูลิซิสคอลแล้วก็ตัวซูพีเรียสไปเดอร์แมนต้องร่วมมือกันในการเอาชนะตัวซูพีเรียคาเนจก่อนที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะมันลงได้มันก็มีอยู่จังหวะหนึ่งนะที่ตัววิซาร์ดเนี่ยก็ได้ไปประสานร่างกับตัว Carnage แต่ก็เป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเนื่องจากที่ว่าในตอนนั้น Carnage มันต้องการที่จะกลับไปยังร่างของคีตัสคาซาดี้ก็เลยทำให้ตัววิซาร์ดคนนี้ก็เป็นได้เพียงแค่ทางผ่านนะครับให้เขากลับไปหารักแท้ของตัวเขา แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ทางผ่านแต่การรวมร่างกับ Carnage มันก็ได้ช่วยชีวิตตัววิสาที่กำลังบาดเจ็บสาหัสในตอนนั้นเอาไว้ได้ ห้า คาร่าอังเกอร์ก่อนที่มันจะเกิดความวุ่นวายในเหตุการณ์ของซูพีเรียคาเนจจริงๆแล้วด็อกออกในร่างของปีเตอร์ก็คิดว่า Carnage ได้ตายแล้วเขาจึงได้นำเอาตัวอย่างของ Carnage ไปให้กับนักวิจัยคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาร่าอังเกอร์ศึกษาต่อแต่ทว่าไอ้เจ้า Carnage มันก็ไม่ได้ตายจริงแล้วมันก็ได้ใช้จังหวะนี้ในการเข้าไปแฝงอยู่ในร่างของตัวคาร่าอังเกอร์โดยที่เธอไม่รู้ตัว ซึ่งเมื่อเธอกลับถึงบ้านเธอก็ได้มีโอกาสทะเลาะกับตัวสามีของเธอซึ่งความโกรธในจุดนี้มันก็เป็นการกระตุ้นให้ตัว Carnage นั้นสามารถควบคุมร่างเธอได้ หลังจากนั้น Carnage ก็ได้ทำการสังหารสามีของเธอและทำการกลืนกินร่างกายของเธอจากภายในก็เช่นเดียวกับตัววิสาเลยนั่นก็คือคาร่าก็เป็นได้เพียงแค่ทางผ่านให้ตัว Carnage เดินทางกลับไปหาคีตัสนั่นเองแต่ว่ามันจะแตกต่างกันเลยก็คือตัวเธอถูก Carnage กลืนกินเพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายของมันนะก็ในระหว่างทาง Carnage ก็ได้ทำการกลืนกินทุกคนที่ขวางทางมันด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ในตอนที่มันกลายเป็นซูพีเรียคาเนจมันถึงได้แก่งนักแก่งหนาไม่กลัวไฟก็เป็นเพราะแบบนี้แหละครับมันโดบคนไปเยอะ หก นอร์แมน ออสบอร์นหลังจากจบเหตุการณ์ Secret Empire นอร์แมน ออสบอร์นได้ทำการขโมยซิมบิโอตคาร์เนจออกมาจากความดูแลของพวกชิล และในตอนแรกที่นอร์แมน ออสบอร์นได้ประสานร่างเข้ากับคาร์เนจมันก็เหมือนกับ host คนก่อนๆเลย นั่นก็คือว่าร่างกายของเขาก็ถูกความบ้าคลั่งของคาร์เนจกลืนกินจนในท้ายที่สุดแล้วเขาก็เกือบจะถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ แต่ทว่าก่อนที่ตัวเขาจะถูกกลืนกินอย่างสมบูรณ์นอร์แมนก็ได้ทำข้อตกลงกับคาร์เนจจนทำให้มันยอม จากนั้นนอร์แมนก็ได้ทำการใช้ซิมบิโอตคาร์เนจรวมเข้ากับเซรุ่มกอบลินของตัวเขา ซึ่งไอ้เจ้าเซรุ่มตัวนี้มันก็ช่วยทำให้นอร์แมนสามารถควบคุมคาร์เนจได้ง่ายขึ้นอีกทั้งยังเป็นการลบจุดอ่อนดั้งเดิมของซิมบิโอตออกไปจากตัวคาร์เนจอย่างไฟ ก็เลยทำให้ตัวคาร์เนจในฐานะของเรดกอบลินที่รวมร่างเข้ากับนอร์แมนออสบอร์นก็จะไม่กลัวไฟ โดยนอกจากการได้รวมร่างกับนอร์แมนออสบอร์นแล้วมีครั้งหนึ่งนะครับที่ตัวเรดกอบลินของเราได้ทำการแบ่งตัวคาร์เนจไปให้รวมร่างกับหลานชายของเขาอย่างตัวนอร์มี่ออสบอร์นแต่ว่าจนแล้วจนรอดนอร์แมนออสบอร์นก็ได้ถูกจัดการโดยสไปเดอร์แมนส่วนทางด้านนอร์มี่ก็ได้รับการรักษาในการดึงเอาตัวคาร์เนจออกจากร่างด้วยฝีมือของแฮร์รี่ ในตอนท้ายในตอนที่นอร์แมนถูกจับแล้วมันก็ได้มีการแสดงให้เราเห็นนะว่านอร์แมนออสบอร์นก็ได้รับผลกระทบมาจากความบ้าคลั่งของตัวคาร์เนจเหมือนกันเพราะถึงแม้ว่าตัวเขาจะแยกออกจากตัวคาร์เนจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าความบ้าคลั่งที่มันส่งผลกับตัวเขามันก็ยังคงหลงเหลืออยู่และทำให้นอร์แมนคิดว่าตัวเองคือคีตัสและอาการทางจิตในจุดนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการรักษานานอยู่พอสมควรเลยนะกว่าที่นอร์แมนจะกลับมากลายเป็นนอร์แมนคนเดิม เจ็ด เอ็ดดี้ บร็อกในช่วงตอนที่เอ็ดดี้ได้ทำการดูดซับตัวคาร์เนจแล้วก็เกสตัสซิมบิโอตที่เกิดจากการหลอมรวมของความทรงจำแล้วก็บุคลิกภาพของคนที่เคยถูกซิมบิโอตเข้าควบคุมร่างกายนะครับมาหลอมรวมกันกลายเป็นตัวตนเดียวเพื่อเอาชนะตัวคาร์เนจที่ในตอนนั้นได้รับพลังของนอผู้สร้างซิมบิโอตขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าว่าดูดซับไปดูดซับมาในท้ายที่สุดแล้วสติสัมปชัญญะของคาร์เนจก็สามารถยึดการควบคุมร่างของเอ็ดดี้มาจากเวนอมได้จากการเข้าแทรกแซงของตัวนอก็เลยทำให้ตัวเอ็ดดี้ต้องเดินทางไปที่เกาะเกาะหนึ่งเพื่อเข้าต่อสู้กับตัวคาร์เนจในจิตใจของเขาซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้นมันก็เลยทำให้ตัวเขาต้องสูญเสียแขนไปข้างนึงแต่แม้ว่าจะสูญเสียแขนไปแล้วเขาก็ไม่อาจสามารถเอาชนะตัวคาร์เนจได้ก็เลยทำให้เอ็ดดี้ก็ยังคงตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคาร์เนจอยู่ดีจนการมาถึงของลูกชายของเขาอย่างดีแลนลูกชายของเอ็ดดี้ผู้มีความสามารถในการเข้าถึงจิตใจและควบคุมซิมบิโอตได้แม้ว่าจะไม่ประสานร่างกับตัวเอง ดีแลนก็ได้ทำการใช้ความสามารถในจุดนี้ในการเข้าไปยังจิตใจของคาร์เนจเพื่อช่วยพ่อของเขาออกมาจนในตอนท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนก็สามารถแยกออกจากกันและเอ็ดดี้ของเราก็รอดพ้นจากการถูกควบคุมจากคาร์เนจได้สำเร็จและก่อนที่พวกฮีโร่จะได้ทำการจับกุมคาร์เนจในร่างตอนที่ไร้ซึ่ง host ไอ้เจ้าคาร์เนจก็ได้ทำการกระเสือกกระสนร่างกายของมันและก็หนีลงไปในทะเลจนทำให้ไม่มีใครสามารถจับตัวมันได้ แปด The Crimson Leviathan หรือฉายาอสูรร้ายแห่งท้องทะเลที่คาร์เนจหลังจากที่มันได้หนีลงไปในทะเลตัวมันก็มีโอกาสได้ประสานร่างเข้ากับสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลมากมายไม่ว่าจะเป็นฉลามขาวหรือวาฬขนาดยักษ์ในระหว่างตอนที่มันกำลังหาทางขึ้นบกอยู่มันก็ได้ทำการฆ่าสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลไปมากมายจนได้รับฉายาว่าคิมสันลิเวนทาน เก้า ปีเตอร์คีน หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ในท้องทะเลมาเป็นระยะเวลานานตัว Carnage ก็ได้มีแผนการที่เขาจะใช้พลังที่หลงเหลืออยู่ในตัวเขาที่ได้รับพลังมาจากนอลในการทำการสร้างกองทัพซิมบิโอตขึ้นมาเหมือนดั่งในตอนที่นอลทำการสร้างกองทัพของตนขึ้นมานั่นเอง เนื่องจากที่ว่าเวนอมสามารถเอาชนะตัวนอลลงได้จึงทำให้เวนอมก็กลายเป็นราชาแห่งซิมบิโอตทั้งปวง ซึ่งมันก็เป็นที่แน่นอนว่าไอ้ลูกทรพีคนนี้มันก็ต้องไม่พอใจแล้วก็ต้องหาทางล้มอำนาจของผู้ที่เป็นพ่อของมันลงให้ได้ เมื่อมันสามารถหาทางกลับมาที่นิวยอร์กได้สำเร็จแล้วมันก็ได้มีโอกาสประสานร่างเข้ากับวุฒิสมาชิกที่มีชื่อว่าปีเตอร์คีน วุฒิสมาชิกผู้มีนโยบายในการกวาดล้างสิ่งมีชีวิตนอกโลกไม่ว่าจะดีหรือเลวนะครับให้ออกไปจากโลกให้หมดสิ้น ซึ่งการเข้ารวมร่างกับคนใหญ่คนโตแบบนี้ก็เลยทำให้ Carnage มีโอกาสเข้าถึงโครงการลับของรัฐบาลมากมายไม่ว่าจะเป็นอัลเคแมกและบรรดาโครงการย่อยๆของพวก Life Foundation เป็นต้น Carnage เองเมื่อได้อำนาจมาแล้วมันก็ไม่รอช้าในการแพร่เชื้อของมันให้กับซิมบิโอตตัวอื่นที่เป็นพี่น้องของมันใน Life Foundation ทั้งห้าตัวเหมือนกับในตอนที่นอลได้ทำการแพร่เชื้อของมันให้กับซิมบิโอตัวอื่นในโลกจนทำให้กลายเป็นทาสของมัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือเหตุการณ์ในครั้งนี้บารมีของตัว Carnage ของเรามันก็ไม่ส่งแล้ว ก็เลยทำให้ไม่ว่ามันจะพยายามยึดพี่น้องคนไหนของมันในท้ายที่สุดแล้วมันก็จะต้องมีตัวแปรอะไรสักอย่างทำให้แผนการของมันล้มเหลว สิบ จอห์นเจมสันผู้มีศักดิ์เป็นลูกชายของโจนาเจมสันบกของเดลี่บูเกิลที่คอยหาทางจิกกัดตัวสไปเดอร์แมนอยู่ตลอดเวลา เขามีศักดิ์เป็นผู้คุมของเรเวนคอฟสถานที่ที่ตัวคีตัสถูกจับมาเพื่อบำบัดอาการวิกลจริต แต่ว่าในตอนนั้น Carnage ที่มีแผนการในการแหกคุกให้กับตัวคีตัสก็ได้ทำการใช้โอกาสนี้ในการไหลตามท่อระบายน้ำจนมีโอกาสสามารถเข้ายึดร่างของตัวจอห์นเจมสันและก็เดินทางออกไปอาละวาดทั่วเมืองเพื่อหาทางเอาตัวคีตัสออกมาจากคุกก่อนที่มันก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่ Carnage ได้รวมร่างกับตัวเบนจนกลายเป็นสไปเดอร์ Carnage อย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเอง สิบเอ็ด Silver Surfer Silver Surfer จะมีหน้าที่เป็นผู้ส่งสารของกาแล็กตัสในการเดินทางไปที่ดวงดาวใดดวงดาวหนึ่งก่อนที่กาแล็กตัสจะมากลืนกิน ในบรรดาดาวที่กาแล็กตัสได้กลืนกินไปเป็นจำนวนมากมันก็มีบางดวงดาวนะที่มีซิมบิโอตอาศัยอยู่ จึงทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับความน่ากลัวของ Silver Surfer และกาแล็กตัสก็ถูกส่งผ่านทางพันธุกรรมให้กับพวกซิมบิโอตรุ่นต่อๆไป ดังนั้นแล้วเมื่อ Silver Surfer ปรากฏตัวขึ้นมาบนโลก Carnage ก็สามารถจำได้จากความทรงจำของบรรพบุรุษเลยนะว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันมีทั้งความน่ากลัวแล้วก็มีพลังอย่างมหาศาลดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาได้รับพลังนี้มาแล้วก็มันจะต้องสนุกมากแน่ๆ Carnage จึงไม่รอช้าแล้วก็กระโจนออกมาจากร่างของคีตัสเพื่อไปรวมร่างกับตัว Silver Surfer อย่างไม่ลังเลแต่ทว่าด้วยการขัดขืนผนวกกับการป่วนของตัวสไปเดอร์แมนจึงทำให้ Carnage ไม่สามารถเข้าควบคุมร่างของตัว Silver Surfer ได้สำเร็จ อุตส่าห์ทิ้งรักเก่าไปหารักใหม่สุดท้ายโดนชูตบกลับมาหารักเก่าในที่สุดนะครับน่าสงสารจริงๆเลยนะ Carnage เนี่ย สิบสอง ทานิสเนวิตหรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของตัวละครที่เป็นร่างโฮสต์ให้กับสกอนลูกสาวของ Carnage หลังจากความพ่ายแพ้ให้กับเซนทรีในครั้งอดีตตัว Carnage และก็ตัวครีตัสคาซาดี้ก็ถูกจับแยกกัน โดย Carnage ก็ได้ถูกจับไปทดลองเพื่อนำเอาลักษณะทางชีวภาพของมันมาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นเลยก็คือแขนเทียมชีวภาพของตัวแทนนิสที่ได้ทำการใส่ชิ้นส่วนส่วนหนึ่งของ Carnage เข้าไป และ Carnage ก็ได้ทำการใช้ชิ้นส่วนที่อยู่ในแขนเทียมนี่แหละเพื่อเข้าควบคุมร่างของตัวแทนิสบังคับให้เธอทำการสังหารเหล่านักวิจัยบริเวณโดยรอบก่อนที่มันจะออกมาจากหลอดทดลองแล้วก็เข้ารวมร่างกับตัวเธอเพื่อเดินทางไปหาตัวคลีตัสคาซาดี้และหลังจากนี้ไปเรื่องราวการกำเนิดของตัวสกอนลูกสาวของ Carnage มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ลองไปติดตามได้ที่ต้นกำเนิด The Series ของตัวซิมบิโอตได้เพราะว่าเรื่องราวการกำเนิดของตัวละครตัวนี้เราก็เคยได้พูดถึงกันไปแล้วเช่นเดียวกันในต้นกำเนิด The Series ของซิมบิโอต โดยเนื้อหาต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องราวเนื้อหาของ Carnage ในจักรวาลคู่ขนานนะที่ในบางครั้งเขาก็มีโอกาสได้เข้ารวมร่างกับตัวละครตัวอื่นที่ไม่ใช่คีตัสเพราะว่า สิบสอง คนก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงกันมาจะเป็นตัวละครที่เคยรวมร่างกับ Carnage ในจักรวาลหลักของ comic Marvel มาแล้วแต่ต่อจากนี้ไปจะเป็นส่วนเสริมในจักรวาลคู่ขนานนะครับผม สิบสาม ปีเตอร์ปาร์เกอร์แม้ว่าในจักรวาลหลักตัว Carnage อาจจะไม่เคยได้รวมร่างกับปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่างมากที่สุดก็จะเป็นร่างคนของเขาอย่างเบนแต่ว่าในจักรวาลอื่นมันก็จะมีบางจักรวาลนะที่ปีเตอร์ได้เข้ารวมร่างกับ Carnage อาทิเช่นในจักรวาล Earth สิบห้า จักรวาลที่จะมีฮีโร่บางคนเปลี่ยนกลายเป็นวายร้ายและปกครองโลกนี้ด้วยความกลัวและกำลังสไปเดอร์แมนเองก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เปลี่ยนกลายเป็นวายร้ายโดยเขาได้มีโอกาสเข้ารวมร่างกับซิมบิโอต Carnage ที่ดูเหมือนว่าในจักรวาลนี้ตัวเขาจะสมยอมแล้วก็เต็มใจในการรวมร่างกับ Carnage ส่วนเรื่องของอุปนิสัยถึงแม้ว่าจะรวมร่างเข้ากับ Carnage แล้วแต่ว่าสไปเดอร์แมนก็ยังสามารถคงความบุคลิกกวนๆของตัวสไปเดอร์แมนเอาไว้ได้ และอีกจักรวาลหนึ่งเลยก็คือในจักรวาลแอนิเมชันของ Ultimate Spider-Man ที่ Green Goblin ได้ทำการฉีดเซรุ่ม Venom Serum ให้กับตัวปีเตอร์จนทำให้เขานั้นเกิดกลายเป็นซิมบิโอตตัวใหม่ที่เกิดจากการที่เซรุ่มมันไปทำปฏิกิริยากับความสามารถของ Spider-Man ในตัวของปีเตอร์ก็เลยเกิดมากลายเป็นซิมบิโอตตัวใหม่ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับตัว Carnage แต่ว่าจะเป็นการตีความออกมาในรูปแบบของจักรวาลแอนิเมชันเรื่องนี้ สิบสี่ มูสแมนฟิลในจักรวาล Earth เก้าแปดสอง เรื่องราวของเมเดย์ปาร์เกอร์ลูกสาวของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์สไปเดอร์แมนในจักรวาลแห่งนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวอย่างของ Carnage จะถูกควบคุมโดยหน่วยชิลและก็แน่นอนว่ามันจะต้องหลุดมาตามสไตล์และได้มีโอกาสไปรวมร่างกับตัวละครที่มีชื่อว่ามูสแมนฟิลผู้มีความต้องการจะใช้ความสามารถของตัวซิมบิโอตเนี่ยในการรักษาโรคมะเร็งของผู้เป็นพ่อ แต่ก็แน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนละจักรวาลแต่ Carnage ก็เป็น Carnage ในท้ายที่สุดแล้วมูสก็ได้พ่ายแพ้ให้กับความบ้าคลั่งและถูกเมเดย์ปาร์เกอร์แล้วก็ปีเตอร์ร่วมมือกันในการใช้พลังคลื่นเสียงในการจัดการตัว Carnage สิบห้า เบนจี้ ปาร์เกอร์ คือก่อนหน้าที่ Carnage มันจะรวมร่างกับมูสแมนฟิลก็ดูเหมือนว่ามันจะถูกจับโดยพวกหน่วยชิลจากความร่วมมือกับสไปเดอร์แมน ดังนั้นแล้วเมื่อมันหลุดออกมาได้ มันก็มีความรู้สึกเคียดแค้นก็เลยเล่นไม่ซื่อด้วยการไปจับตัวลูกชายคนเล็กของบ้านปาร์เกอร์อย่างเบนจี้ แล้วมันก็ได้ทำการใช้พลังของตัวมันในการเปลี่ยนให้เบนจี้กลายเป็น Carnage ตัวน้อยเพื่อทำให้ตัวเมเดย์แล้วก็ปีเตอร์ไม่กล้าเล่นงานมัน แต่ทว่าด้วยความจำเป็นจนแล้วจนรอดเมเดย์ก็เลยใช้โอกาสหนึ่งในการใช้พลังคลื่นเสียงในการจัดการตัว Carnage ในร่างของเบนจี้ ส่งผลให้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถจัดการกับตัว Carnage ได้มันก็แลกมากับการที่หนูน้อยเบนจี้คนนี้ก็สูญเสียการได้ยินไปเนื่องจากการถูกคลื่นเสียงโจมตี สิบหก แมรี่เจน วัตสัน ในจุดนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลแอนิเมชันของ Ultimate Spider-Man ในเหตุการณ์ Symbiote Saga เรื่องราวการแพร่ระบาดของซิมบิโอตทดลองอย่างตัว Carnage ที่แพร่กระจายไปทั่วเมือง แม้ว่าในเหตุการณ์นี้จะมีฮีโร่หลายต่อหลายคนแล้วก็หลายตัวละครเลยที่ถูกตัว Carnage เข้าควบคุม แต่ว่าดูเหมือนว่าตัวละครที่มีความเด่นแล้วก็เป็นที่โปรดปรานของ Carnage มากที่สุดเลยก็คือแมรี่เจนวัตสัน ที่การควบคุมร่างกายของเธอเนี่ยมันก็ส่งผลให้ Carnage น่าจะชอบมากถึงขั้นที่สถาปนาตัวเธอให้กลายเป็น Carnage Queen นางพญาของกองทัพ Carnage ทั้งปวงที่ก็ดูเหมือนว่าในจักรวาลนี้ Carnage ก็จะไม่ใช่ลูกของเวนอมแต่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทดลอง ที่มันก็อาจจะมีความเกี่ยวโยงกับซิมบิโอตที่เกิดขึ้นมาจากเวนอมซีรั่มของกรีนกอบลินที่ฉีดให้กับตัวปีเตอร์ก็ได้นะ แต่ก็เพราะซิมบิโอตตัวนี้แหละจึงทำให้ตัวแมรี่เจนวัตสันในจักรวาลแห่งนี้ในเวลาต่อมาเธอก็จะได้กลายเป็นสไปเดอร์วูแมน และกลุ่มสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันภายในคลิปนี้เลยก็คือกลุ่มที่ สิบเจ็ด เหตุผลที่เรียกเป็นกลุ่มเนื่องจากที่ว่าในข้อนี้นะครับคนที่ถูกเข้ารวมร่างกับ Carnage มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว แต่กลับกลายเป็นคนทั้งเมืองในเมืองเล็กเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าโดเวอร์ตันในเหตุการณ์นี้ Carnage มันจะได้ทำการแบ่งร่างของตัวเองเข้ามาในระบบทางเดินน้ำของเมือง ถ้าใช้พูดง่ายๆเลยก็คือแบ่งร่างของตัวเองลงท่อระบายน้ำแล้วก็ทำการเข้าควบคุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ได้สัมผัสกับน้ำก็เลยทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วย Carnage และเหตุผลนี้เองจึงทำให้เหล่าสมาชิกทีม Avengers บางส่วนต้องเดินทางมาลงพื้นที่เพื่อหาคำตอบ แต่ทว่าก็โชคร้ายทีม Avengers ที่ถูกส่งมาเพื่อแก้ไขปัญหาก็ดันถูก Carnage เข้าควบคุมยกเว้นสไปเดอร์แมนทั้งหมดเลย ก็เลยส่งผลให้สไปเดอร์แมนต้องหาทางเอาตัวรอดและรอกำลังเสริมจากกองทัพของสหรัฐนะครับที่จะส่งมา ที่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกองทัพที่ถูกฝึกฝนมาเพื่อให้รับมือกับซิมบิโอตแล้วก็เป็นผู้ใช้ซิมบิโอตทั้งหมดเลยรวมไปถึงสกอนลูกสาวของตัว Carnage โดยสิ่งที่ถูกยึดร่างในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแต่ฮีโร่และประชากรภายในเมือง แต่มันก็ยังลามไปถึงเหล่าบรรดาสัตว์น้อยใหญ่นะครับที่ได้สัมผัสกับน้ำก็ได้ถูกเข้าควบคุมโดย Carnage ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลย จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่ามันอาจจะมีตัวละครบางตัวที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงภายในคลิปนี้นะที่ถูก Carnage เข้าครอบครองร่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานำเอาตัวละคร Carnage ในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆมารวมกันด้วยเนี่ยภายในคลิปนี้ก็น่าจะยาวอยู่พอสมควรเลยนะครับผมดังนั้นแล้วภายในคลิปนี้ก็เลยเอามาเพียงแค่ตัวละครที่มีบทบาทในจักรวาลหลัก แล้วก็ตัวละครที่มีความน่าสนใจจากจักรวาลคู่ขนานที่เคยรวมร่างกับ Carnage มาไว้ภายในคลิปนี้นะและหากใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ในคลิปต้นกำเนิดเดอะซีรีส์ของซิมบิโอตได้เลยนะในคลิปนั้นผมได้ทำการบอกทุกเรื่องไว้แล้วแหละ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.